ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้นะคะก็ เหมือนเดิมมาอยู่กับร้านค้าพเนจรนะคะ เขาบอกว่ารับสูงสุด3 skin แต่ skin อื่นๆ ก็คือเป็น skin แจกฟรีนะคะทุกคนก็จะมี skin หลักๆก็จะเป็นไอตัวม้านะคะวอลแคร์แล้วก็มีอิกกี้แล้วก็เหมือนจะเป็นตัวดาซี่นะคะกิจกรรมตั้งแต่4ถึง7นะ กดคลิกเข้ามาเลย ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ขอดู skin ม้าหน่อย skin ระดับอะไร และวันนี้นะคะท้ายคลิปมีราคาเหมากระดานมาให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆเลยนะคะทุกคน
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
พี่ไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะอุ้ยเป็น skin ระดับ Magic School เหมือนมันเคยมารอบไหนสักรอบหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ ลืมไปแล้วนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย คือเราไม่ค่อยได้เล่นตอนนี้ด้วยแหละ ก็เลยแบบไม่ได้สุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเรามาทำการรีวิวกิจกรรมนะคะ กดคลิกเข้ามาตรงนี้เลย ร้านค้าพเนจรนะคะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน เปอร์เซ็นต์ skin ถาวรนะคะจะอยู่ที่ 1.20 นะคะ 1% 20 ที่เหลือก็เป็นชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะคะ จะมีเป็นนี่ท่าเต้นดีรักนะคะ มีท่าเต้นคาเปนี่ มีชิ้นส่วนด้วย มีมณีปริศนานะคะ ถ้าฝั่งซ้ายมือนะคะจะได้เป็นวอลคาร์ดกับอิกกี้นะคะ เลือกรับ 1 ตัวนะ แล้วก็ขวามือนะคะจะได้เป็นเฮ้ยมีตัวโอเมนกับดีลักนะคะ เลือกรับตัวหนึ่งนะ แล้วก็ใครได้ข้างบนนี่เสียใจหน่อยนะ <laughs> ก็จะได้เป็นแบบพวกแบบ skin ที่แจกฟรีอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนหนึ่งคูปองหมุนไป จะได้อะไรนะจะได้เป็น เฮ้ย ได้ท่าเต้นแล้วเหรอ อ่ะเราหมุนอีก6คูปองนะคะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อีโมจิ เฮ้ย ได้คัมภีร์พิเศษนะคะ หยุดแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคูปองไม่พออ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดของรางวัลนะคะ นี่ อ่ะลองเปิดท่าเต้นสิ จะได้เป็นอะไร ยืนยันนี่ ไปไหนแล้วเนี่ยท่าเต้น อ้าวหายไป หายไปโอเคช่างมันเถอะ ส่วนสำคัญก็คือราคาแบบเหมากระดานนะคะราคาเหมากระดานจะอยู่ที่เหมากระดานนะคะจะได้ไปทั้งหมด3 skin นะคะราคาจะอยู่ที่870คูปองนะคะส่วนตัวเราคิดว่า870ลองหาร2สิ453เราคิดว่าก็ได้อยู่แต่มันก็ได้อะ870โอเคก็โอเคนะคะราคาก็แล้วแต่คนจะสุ่มนะแต่ราคารอบเนี้ยมันไม่มีการันตีว่าสุ่มกี่ครั้งถึงจะออกนะคะแต่870เนี่ยเป็นแบบเหมากระดาน3 skin ก็ถือว่าราคาก็ปกติของ RoV แหละก็เริ่มชินแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะกิจกรรม RoV เยอะมากวันนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย